ก่อนเข้าไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย
ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็ stream เกมไง แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนดูเลยอะไม่รู้เป็นอะไร
อยากมีคนดูเยอะๆปะล่ะ
เฮ้ย ต้องทำยังไงอะ
เขามีวิธีเขามีวิธี
เฮ้ย จริงๆอะตัวเองจะช่วยเขาได้จริงเหรอ
ตามมาสิ
โอเค ไปไปไป ไปกันเลยไป
Few moments later.
ตัวเองวิธีนี้มันจะช่วยให้เขามีคนดูเยอะขึ้นจริงเหรอวะ
เออน่ะลองดู เขาคิดว่า work สุดแล้วล่ะ
เขาว่ามันไม่ใช่เลยวะ
มันใช่เชื่อเขาเหอะสุดฝีมือเลยนะเนี่ย
เขาว่ามันไม่ใช่วะ
ใช่ลองดู
เขาว่ามันไม่ใช่เลยว่าตัวเอง
เพราะว่าแบบนี้แหละมันใช่
มันจะใช่ได้ยังไงล่ะ ตัวก็ดูสิเนี่ย มันใช่เขาที่ไหนอ่ะ
ใช
มันไม่ใช่แล้ว
่
หรือน้องๆว่าไงครับ อยากให้พี่แต่งตัวแบบนี้ stream ไหมฮะ ลองคอมเมนต์มาบอกนะครับ ถ้ามีคนกดไลค์เยอะๆเนี่ย เดี๋ยวพี่จะ แต่งแบบนี้ stream ให้ดูกันเลยนะครับ